ข้ามีชื่อว่าเอี้ยง อร่อยอร่อย มา
เนี่ยกินจานมาอะ
ไอ้ ข้าชอบกินบนพื้น
เมื่อวานกดไปกินเลยอะ
งับงับ
ซูมมาใกล้ๆเดี๋ยวมันไม่เห็น
งับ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 
ไก่ก็รอกิน
เอาให้ไก่มันมาแซวนะไงวะ เฮ้ยก็หมับเขาให้
เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้ไก่
ไปดีกว่า เช็ดปากหน่อยปั๊บเดี๋ยวไม่หล่อ ครับงับ ว้า อิ่มจังเลย
แล้วนะเอี้ยง
แล้วข้าจะไปจิกหอย ว้า บินตบหน้าแม่งเลย หนูไม่ชื่อว่ารู้ หนูเป็นหมาที่รู้มาก หนูชอบลงน้ำลงท่า อย่างบินลาก็มา ข้ามีชื่อว่าบินลา ข้าชื่อว่าบินลาขี้ควายเพราะข้าตูดไม่แดง ถ้าตูดแดงเขาเรียกเขาว่าบินลาแดง ไปดีกว่าข้าทำรังอยู่ในกล่องไปรษณีย์นั่น อย่ามายุ่งกับไข่ของข้านะ ข้าเป็นหมาหลอนข้าชื่อมดแดง ข้าหลอนทั้งวันนู่นแม่ข้า แม่ข้าชื่อหมีลายแม่หวัดดีรูตุ๊ดหน่อยแม่ ไม่มีใครเลี้ยวแลยายเลยยายแก่มากแล้ว ยายแก่ลิ้นห้อยแล้วลิ้นยาวถึงหอยแล้ว ไม่มีใครดูแลยายเลย โอ้โห ลายเก็ตข้าได้ อุบาทมาก ใครแซวยายวะ ใครมันแซวยายวะ ข้าไม่ได้แซว ข้าขันทำคอเอียงเฉยๆต้อง ข้าเป็นไก่นักเลง ข้าชอบตีตัวเอง เห็นรถเงาเงานั่นไหมข้าตีถลอกปอก นั่น ข้าเห็นเงานักสู้ ข้าเห็นเงานักสู้ เอางานดูหน่วยการข้านี่ตกใจหมดเลยวะเพีย
มาเร็ว
ชีวิตนี้บ่ไม่ความหมายหลานตกใจหมดเลย
มามา ไอชูมาโอ้โหหมีเนี่ย
ข้าหิวแล้ว เอ็งช่วยหลบทางหน่อยหลานข้าไม่กล้าเดิน
กินสิชู
ข้าไม่กล้าเดิน มา ไม่ใครเหลียวแลยายเลยลูกเอ้ย ลายอายุจะ1,800แล้ว มีแต่เห็บ ยายมีแต่เห็บทั้งตัวเลย ฟันยายก็ไม่มี ยายถึงได้ไปกินปลาเน่าไง
ถ้าอยากกินเดี๋ยวไปทอดให้
นี่เจ้า ไอ้หลานว่าจะทอดปลาเน่าให้ข้ากินนะข้าก็รออยู่เนี่ย ลูกก้งโค้งทำอะไรนะ <laughs> เจ้าก้งโค้งทำอะไร
ทิ้งเห็ด
เจ้าแซวยายเหรอ ให้ยายกินอะไรเนี่ยยายเคี้ยวไม่ออก ไอ้หลานบัดซบคว้าเพียสิ ไอ้แก๊งไก่บัดซบพวกนั้นมันทำอะไรกัน มันบ้าหรือเปล่ามันจิกพื้นดินกัน ทำไมมันไม่กินอาหารอย่างยาย ไก่พวกนี้มันบ้ามันชอบเอาปากไปจิกพื้น เอ็งจิกหอยหรือเปล่า จิกหอยจิกหอยอ่ะ แล้วยายหลับเอ็งอย่าย่องมาจิกหอยนะ ยายไม่มีหรอกหอยเชอรี่อ่ะ ยายมีแต่หอยขม แล้วเอ็งมีชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยฮะบอกยายมาสิ เอ็งมีชื่อว่าอะไรไอ้ไก่เพี้ยนทั้งหลาย ยายไปดีกว่า ไอ้ยายข้ามีชื่อว่าชู ข้าชื่อแจ็คสัน นั่นนู่นน่ะ ข้ามีชื่อว่าชาร์ป แล้วเอ็งอะ เอ็งอะ ไอ้ไก่บัดซบ เอ็งใช่ไหมชอบไปตีรถน่ะ เอ็งใช่ไหมที่ปีนขึ้นไปบนหลังคารถ เอ็งใช่ไหม ข้าไม่เคยตีข้าไม่เคยขึ้นบนหลังคารถ ข้าเป็นไก่เพี้ยนข้าชอบจิกพื้นจิกพื้นจิกพื้นไปจิกพื้นไป ดูสิ แก๊งข้าจิกพื้นอย่างเดียว ไอ้น้อง หลบทางให้ข้าหน่อยสิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาเอ็งไม่ขันนะ โอ้ อร่อยมากเลย พื้นดินนี่ช่างอร่อยจริงๆช่างเป็นพื้นปูนที่ จิกและปากทื่อ ข้าจะไปจิกหอยในบ่อดีกว่า จิกหอยจิกหอยอ่ะ หอยเชอรี่ จิกหอยดีกว่าพระเพีย หวัดดีนะรูตูด นี่พวกเอ็งหวัดดีรูตูดกันหน่อยสิ หวัดดีรูตูด แถวนี้มีหอยให้ข้ากินบ้างไหม